ทำไมถึงตัดสินใจซื้อเครื่อง ERV ตัวนี้นะคะ มาดูค่ะ ทุกคน โอ้โห ดูขี้ฝุ่น ทุกคน ทุกคนมันจะมองเห็นผ่านระแนงไหมอะมันหมอกเลยอะทุกคน แบบว่าคือ ข้างตรงข้างบ้านนะคะ มีการก่อสร้างทุบนะคะ เนี่ยทุกคนดูฝุ่นดิ เนี่ยแมคโครกำลังทำงาน อืม เนี่ย ตายแล้วรีบเข้าบ้านดีกว่า นะคะ ไม่ได้เลยเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ดิฉันก็ไม่ไหวนะคะ ฝุ่น PM สองจุดห้า ก็เยอะแล้วนะทุกคน เพราะนั้นก็เลยตัดสินใจนะคะ ต้องเครื่อง ERV เท่านั้น เพราะว่าข้างนอกฝุ่นเยอะมาก อันนี้เราก็ ให้เขาดูด อันนี้คือใช้ อ่า เอ ไอ นะคะ ให้เขาช่วยดูนะคะ อันนี้เขาก็ เอาลมดีเข้าอย่างเดียวนะคะ แต่ไม่ได้เอาอากาศเสียออกนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะ หกร้อยสามสิบสาม พี พี เอ็ม นะคะ ยังไม่ได้เยอะมาก ยังไม่ถึงพันนะคะ ถ้าถึงพันนี่คือ อ่า สมองเราอาจจะไม่ค่อยดีนะทุกคน ได้รับออกซิเจนน้อย แล้วก็ จะง่วงซึมเพลียนะคะ ก็อันนี้รีบเปิดพัดลมด้วยเนาะ อืม เปิดพัดลมในห้องก็ยังอยู่ได้นะ วันนี้อากาศไม่ได้ร้อนด้วยนะคะ ใครสนใจติดตั้งนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ